ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับ แอดได้ไปเจอคำถามจากชาวต่างชาติ โดยมีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้ไปตั้งคำถามในเว็บไซต์ควอราว่า ทำไมคนญี่ปุ่นถึงดูไม่เป็นมิตรกับชาวต่างชาติขนาดนี้ เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนที่มาตอบคำถามกันดูนะครับว่า พวกเขาในแต่ละคนจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นท่านแรกกันเลยครับ โดยท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า คนญี่ปุ่นต้องการเสริมสร้างทัศนคติแบบเหมารวมเหล่านี้ เมื่อพวกเขาคิดว่ามันดีต่อภาพลักษณ์ของพวกเขา พวกเขาอยากจะบอกว่าคนญี่ปุ่นทุกคนขี้อาย ขยัน อ่อนโยน มีมารยาทดีและอดทนมากที่สุดในโลก และไร้เดียงสาในขณะที่คนผิวขาวทุกคนเป็นคนอารมณ์ร้าย และไม่มีไหวพริบหรือไม่สามารถพูดได้อย่างแน่ชัดในสิ่งที่พวกเขาพูด พวกเขายืนกรานเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่มีความละอายที่จะคุยโวเกี่ยวกับตัวเองในฐานะประชาชน ฉันไม่ได้รู้สึกขุ่นเคืองกับหลายสิ่งหลายอย่างแต่ฉันพบว่าสิ่งนี้น่ารังเกียจอย่างมาก และการที่ฉันต้องได้ยินคำนี้จากชาวญี่ปุ่น เกือบทุกคนที่ฉันพบอยู่เสมอนั้นช่างน่าเหลือเชื่อมาก ฉันหวังที่จะพบกับคนญี่ปุ่นที่ไม่มีความคิดเห็นนี้อยู่เสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมา พูดตามตรงว่าคนญี่ปุ่นอาจดูเหมือนชาวตะวันตกเหมือนมนุษย์ต่างดาว เนื่องจากญี่ปุ่นประกอบด้วย คนญี่ปุ่นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผมสีดำ ไม่สูง และดูเหมือนคนเอเชีย และคนญี่ปุ่นได้แยกจิตใจจากคนอื่นๆ ในเชิงลึกทางภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรม แต่นั่นไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ชอบชาวตะวันตก คนญี่ปุ่นโดยเฉพาะคนในชนบทไม่ค่อยเห็นชาวตะวันตกเราจึงรู้สึกว่าชาวตะวันตกนั้นหายาก ความคิดเห็นท่านต่อมา ญี่ปุ่นในปัจจุบันค่อนข้างแตกต่างจากเมื่อหลายปีก่อน มีนักท่องเที่ยวและผู้อพยพเพิ่มมากขึ้น ยกเว้นพื้นที่ที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ชาวตะวันตกไม่โดดเด่นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ตราบเท่าที่นักท่องเที่ยวเป็นกังวล ยินดีต้อนรับทุกคนตราบใดที่พวกเขาปฏิบัติตามบรรทัดฐานทางสังคม และไม่รบกวนตนเอง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนผิวขาว จีน อินเดีย หรือแอฟริกัน ใช้สามัญสำนึกดูว่าคนอื่นกำลังทำอะไร และไม่ทำอะไรแล้วทุกอย่างจะดีเอง ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันไม่ใช่คนญี่ปุ่น ฉันเป็นคนอังกฤษ และสิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันกังวลยกเว้นอันสุดท้าย นอกเหนือจากอันสุดท้ายแล้ว พวกเขาทั้งหมดก็ดูมีมารยาทดี อย่างสุดท้ายคือวัฒนธรรมที่ฉันเดา และคนอังกฤษมักจะไม่เปลือยกายไปไหนมาไหน แต่ถ้าเป็นกฎมันก็ถือเป็นรูปแบบที่ไม่ดีที่จะไม่ปฏิบัติตาม ความคิดเห็นท่านต่อมา ชาวญี่ปุ่นไม่ได้พยายามคาดหวังให้ชาวต่างชาติรู้กฎและมารยาททั้งหมดในญี่ปุ่น แต่เพียงแสดงความมีมารยาทและมีอารยธรรม หากคุณรู้สึกว่าความมีน้ำใจและความเคารพร่วมกันอยู่ภายใต้คุณ คุณจะถูกมองว่าเป็นคนน่าเบื่อและขาดความกรุณาทางสังคม นอกจากนี้ยังอาจบ่งบอกว่าคุณคิดว่ากฎเกณฑ์และประเพณีของคุณเหนือกว่ากฎเกณฑ์ของญี่ปุ่น และคุณไม่คำนึงถึงวัฒนธรรมและหูหนวกเมื่อต้องติดต่อกับวัฒนธรรมอื่นๆ มันเป็นการยึดถือชาติพันธุ์ที่เกินจริง โดยที่คุณปล่อยให้ความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเอง และวิธีการทำสิ่งต่างๆบดบัง หรือปิดกั้นวิธีการทำสิ่งต่างๆในประเทศอื่นๆ กฎดังกล่าวอาจรวมถึงการไม่ถอดรองเท้าด้านใน การจัดการนามบัตรเมอิชิในทางที่ผิด หรือการไม่โค้งคำนับเมื่อพบใครสักคน การเคี้ยวหมากฝรั่งในระหว่างการประชุมทางธุรกิจ หรือใช้โอชิโบริ ผ้าเช็ดมือเพื่อล้างรักแร้แทนการใช้มือและใบหน้า ชาวต่างชาติที่นี่จะไม่ค่อยหย่อนยานมากนัก แต่คนญี่ปุ่นจะรู้สึกขอบคุณหากคุณแสดงความเคารพได้บ้าง นั่นไม่ยากเกินไปที่จะทำใช่ไหม ความคิดเห็นท่านต่อมา ญี่ปุ่นมีชาวต่างชาติอยู่อาศัย สองจุดห้า ล้านคน และมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ สามสิบสอง ล้านคนต่อปี ชาวต่างชาติไม่ได้หายากหรือน่าสนใจมากนัก โดยเฉพาะคนในพื้นที่เมืองและสถานที่ท่องเที่ยว ผู้คนมีชีวิต งาน ความกังวลและความสุขของชีวิตเป็นของตัวเอง ทุกคนมีเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่เป็นมิตร เพียงเพราะพวกเขาไม่รีบเร่งที่จะเป็นเพื่อนกับคุณ พวกเขาแค่ใช้ชีวิตตามลำดับความสำคัญของตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันเดินทางไปญี่ปุ่นหลายครั้งเดินทางรอบประเทศที่สวยงามด้วยรถไฟพักที่เรียวกังและโรงแรมแบบตะวันตก พักร่วมกับคนญี่ปุ่นไม่เคยเจอคนญี่ปุ่นที่ดูไม่เป็นมิตรสักครั้งเลย สุภาพและสงวนท่าทีแน่นอนฉันไม่ต้องการให้ผู้คนอยู่รอบๆตัวฉัน เพื่อให้รู้สึกเป็นที่ต้อนรับ ฉันจะถือว่าพฤติกรรมสาธารณะของญี่ปุ่นตลอดเวลาเกี่ยวกับการอยู่เป็นฝูงจอมปลอม ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันเดินทางไปญี่ปุ่นหลายครั้งตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี จำไว้ว่าเมื่อคุณต้องใช้แผนที่กระดาษเพราะไม่มีแอปโทรศัพท์เพื่อนำทาง ระบบรถไฟใต้ดินและรถไฟ เมื่อคุณสามารถถอนเงินสดได้จากตู้ เอ ที เอ็ม ของ Citibank และที่อื่นเท่านั้น หลังจากเดินทางหลายครั้งและอยู่ในญี่ปุ่น เป็นเวลาหลายเดือนฉันคิดว่าการยืนยันของคุณมันไม่ถูกต้องจริงๆ คนญี่ปุ่นไม่เป็นมิตรกับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ที่ไม่ปฏิบัติตามมารยาทและกฎเกณฑ์ของประเทศของตน แน่นอนว่าบางครั้งฉันเห็นสายตาไม่ดี แต่ส่วนใหญ่ฉันพบว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนดีและมีน้ำใจจริงๆ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนแต่หลายคนก็เป็นเช่นนี้ แน่นอนคุณต้องปฏิบัติตามกฎบางอย่าง เช่นห้ามส่งเสียงดังหรือพูดเสียงดังมากขึ้นในยามดึกบนถนน เคารพแถวใช้บันไดเลื่อนด้านซ้ายรอคนออกมาก่อนเข้าไปทักทายเพื่อนบ้าน หากคุณประพฤติตัวต่ำต้อยพวกเขาเป็นคนดีจริงๆ แน่นอนว่าหากคุณเป็นคนที่ไม่เคารพพวกเขาเลยคุณจะได้รับค่าตอบแทนเป็นเหรียญเดียวกัน จำคำวิเศษสองคำที่ใช้ได้ทั่วโลก กรุณาและขอบคุณ คำพูดเหล่านั้นช่างมหัศจรรย์ใช้ได้แม้กระทั่งในประเทศของคุณ คุณอยู่ในประเทศของพวกเขา ดังนั้นอย่างน้อยก็พยายามเรียนรู้วิถีทางของพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมา มันเกิดขึ้นกับฉันสองครั้ง ผู้ชายที่ฉันจอดรถหน้าร้านไว้ เขาออกมาพร้อมกับโทรศัพท์ในมือและบรรยายให้ฉันฟัง โดยอ่านเลขทะเบียนรถของฉัน ราวกับว่าเขากำลังคุยกับตำรวจ การจอดรถหน้าร้านไม่ใช่เรื่องผิดเลยเอาเงินไปใส่มิเตอร์แล้วออกไป รถของฉันยังอยู่ที่นั่นเมื่อฉันกลับไปเขาพยายามจะให้ฉันย้ายแต่เขาไม่มีถนน ฉันคิดว่าเขาคงเป็นไอ้เลวสำหรับใครก็ตามที่จอดอยู่ที่นั่น ผู้ชายอีกคนในสถานีที่มีผู้คนพลุกพล่านมากตะโกนใส่ฉันที่ชนเขา เห็นได้ชัดว่าเขามีวันที่แย่เมื่อฉันขอโทษ เขาก็พึมพำอยู่ในลมหายใจฉันเดาว่าเขาคิดว่าฉันไม่พูดภาษาญี่ปุ่น และฉันจะไม่ยืนหยัดต่อเขา นั่นเป็นสองครั้งในรอบเกือบ สามสิบ ปีไม่ธรรมดามากถ้าคุณถามฉัน ฉันสงสัยจริงๆว่าคนกระตุกอย่างใดอย่างหนึ่งตะโกนใส่ฉันเพราะฉันเป็นชาวต่างชาติ พวกเขาจะตะโกนใส่คนแรกที่ขวางทางพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมา ในฐานะคนที่เดินทางไปต่างประเทศและอาศัยอยู่ในประเทศต่างๆ ฉันสามารถเกี่ยวข้องกับคำตอบนี้อย่างแน่นอน ฉันเคยมีช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกว่าคนในท้องถิ่นไม่เป็นมิตรหรือต้อนรับฉันไม่เพียงพอ และฉันก็ดิ้นรนกับความรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกอย่างไรก็ตาม ฉันตระหนักได้ว่าการคิดแบบนี้เป็นการต่อต้าน และไม่ยุติธรรมกับคนในท้องถิ่น ที่แค่ใช้ชีวิตประจำวัน แต่ฉันพยายามที่จะเดินทางด้วยใจที่เปิดกว้างและเต็มใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น ฉันพบว่าเมื่อฉันพยายามที่จะเข้าใจและเคารพวิถีชีวิตในท้องถิ่น ฉันจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากขึ้นกับผู้คนที่ฉันพบได้ มันไม่เกี่ยวกับการเป็นดาราหรือได้รับการดูแลเป็นพิเศษ แต่เป็นการค้นหาจุดร่วมและเห็นคุณค่าในความแตกต่าง ที่ทำให้สถานที่แต่ละแห่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความคิดเห็นท่านต่อมา แนวคิดพื้นฐานของฉันคือคนในท้องถิ่น ในประเทศใดๆไม่จำเป็นต้องต้อนรับชาวต่างชาติ เพราะพวกเขาไม่ได้เชิญพวกเขาจากกรอบความคิดนี้ ฉันพยายามที่จะทำตัวดีและสุภาพให้มากที่สุด เมื่อเดินทางไปต่างประเทศ ฉันแค่รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนของพวกเขาเพียงเพราะไม่เป็นอันตราย ดังนั้นฉันต้องไม่เป็นอันตรายต่อพวกเขา และทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดได้หยิบเอามาฝากเพื่อนๆกันครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อศึกษาเป็นความรู้และความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่ล่วงเกินจะทำให้ใครเกิดความเสื่อมเสียครับ หากชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ